คลิปนี้จะเป็นคลิปแรกเลยที่อาร์มไม่ได้ไปออกกำลังกายครับ อาร์มจะได้ไปหาของกับพี่ ส่วนอาร์ซีตำแหน่งเดิมก็คือไปอ่านหนังสือ ลุยจ้ะ แล้ววิธีการออกของเราคืออะไรอาร์ซี
ออกโดยเจ้าเครื่องนี้ไง มาดูกันดีกว่า นี่เลย
เฮ้ยไหนๆลองเข้าไปดูดิ
เปิดนี่เปิด
มันเข้าได้ด้วยเหรอ
เออมันทำไมมันอันนี้ไงนี่ไง
อ๋อ
มันใช้อะไรบ้างอะ
Energy
Energy Module
ใช้ถ่านที่เราเคยใช้กับ part ยานอวกาศไง
มาของที่เราต้องใช้มีอะไรบ้าง
เชือกสองไม่รู้ว่าใช่สีหรือเปล่านะ มันเป็นสีน้ำเงินนะคะสีอะแล้วก็ถ่านสองแล้วก็
อ๋อ
เชื้อเพลิงอีกหนึ่งอัน เชื้อเพลิงเดี๋ยวเราต้องไปเอาด้วยกัน อันนี้สำคัญมาก
โอเคถ้างั้นอาร์มกับพี่หาช่วยกันหาถ่านกับเชือก ตอนนี้ได้ถ่านแล้วอันหนึ่ง
ได้เลย
ปัญหาต่อไปมันอ่านหนังสือตรงไหนอะ
พี่
ไม่เจอหึ
เชือกมันเป็นอันไหนอะ
เชือกรองเท้า
เชือกผูกรองเท้า
อันนี้
เออนี่เชือกรองเท้า
เหลืออันนี้
เชือกรองเท้าเหรอ
ใช่ปะเชือกรองเท้าหรือเชือกม้วน
เชือกรองเท้าเชือกรองเท้าไม่แล้วมันอ่านหนังสือตรงไหนอะอ๋อเจอแล้ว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 
แค่เชือกกับฐานใช่ไหม
แล้วก็หลอดยาสีน้ำเงินนะที่ไม่ใช่ยาสีฟันนะ ไม่แน่ใจว่าเรียกว่าอะไร
ยาสีฟันอะ
เอ้ยใช่หรออันนี้หรออันนี้บู อันนี้มันสีนี่
สีอะเหมือนสีอะไม่รู้เหมือนกันอะ
เฮ้ยมันต้องใช้หวีด้วยไหม
หวีไม่ใช้แต่จะ
เอาไม่ทำคีย์กงคีย์การ์ดเหรอ
เฮ้ยไม่แน่ใจว่ะเดี๋ยวต้องลองดู
เมนบอร์ดก็ใช้ด้วยใช่ไหมคีย์บอร์ด
ใช่คีย์บอร์ดใช้ด้วย
นี่ไงเก็บมาละ
อาจจะต้องใช้คีย์การ์ดสีแดงนะเพราะเมื่อกี้วิ่งไปเจอเหมือนห้องห้องหนึ่งอะอยากเข้าไปสำรวจมากเลยว่าจะมีของไหม
เฮ้ยอามพี่มีของมาให้
ไหน
มันเป็นของที่ใช้ด้วยกัน นี่กวาดก่อนแล้วค่อยถูสะอาดเลยอุ้ยนี่ไงเราได้ครบแล้วนี่อามได้อะไรนะ
อุ้ย มีเชือกสองอะพี่
ถ้างั้นเดี๋ยวเราหาที่เก็บก่อนไม่รู้ว่าจะเก็บโต๊ะใคร
โตอาซีไหม
อ่ะเก็บให้ตัวพวกมึงก่อนเลยเพราะว่ากูอ่านหนังสืออยู่
โต๊ะอาซีอยู่ไหน ถ้างั้นมาโต๊ะพี่อาร์มวางไว้เลยเชือกอันนี้เรามีครบแล้วอ่ะครบทั้งฐานด้วยแล้วเราต้องเอาอะไรอีกไหมเนี่ย
อาจจะต้องใช้ไขควงนะ
ก่อนอื่นอาร์มกับพี่ต้องแยกกันหากล่องว่ะเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะหาของไม่ได้นะ
แยกกันหาใช่ไหม
แยกกันหาก่อนคือเราตอนนี้เราขาดอะไรบ้างนะอาซี
ขาดไขควงอะ
เฮ้ยไขควงได้แล้วนี่ไง
เนี่ยขาดความรู้อะ
แค่นั้นเองเหรอ
เดี๋ยวต้องลองดูอะจำไม่ได้ว่ะต้องลองดู
มันภาพนี้ของมันน้อยจังเลยอ่ะ
มันง่ายจังเลย
มันดูมันง่ายจังเลย เนี่ยเจอแล้วนะ
ไขควง
อันเนี้ยมันเป็นไขควงระดับกลางนะก็จะเรียกว่าไขควงปกติแต่ถ้าเกิดมันใหญ่มากอะอามก็ต้องเรียกว่าไขควงอะ
แล้วถ้าอะไร
เฮ้ยแล้วถ้าเกิดขนาดเล็กอะ
แล้วถ้ามันเล็กกว่า
ไขควง
ถ้าเล็กกว่านั้นนะ
ไขควง
ถ้าเล็กกว่านั้นอีกอะ
เริ่มใช้ไม่ได้แล้วอันนั้นเริ่มแบบใช้แล้วหักแล้ว
อ๋อ อ๋อเออจริงจริง
เฮ้ยอามพี่เห็นเจตสกีนะ
มันออกได้ไหม
มันมี2คันด้วยนะ
จะดีไปสองคนเหรอ
นี่เอาของมาเก็บแล้วมันมีชั้น2ด้วยนะอาม
ใช่เหรอ
แบบนี้มันมีชั้น2เราจะเล่นแบบสูตรเดิมเลยคือเอาของมาปูไว้หน้าบ้าน นี่เผื่อใครอยากใช้
แล้วถ้าไม่อยากใช้
ไม่อยากใช้ก็ไม่ต้องเอาไงอาซีมึงอยู่ไหนเนี่ย
ห้องสมุด
มันมี2อันอะที่อาร์มเจอมาเนี่ยอาร์มมึงอยู่นี่มึงเห็นกูใช่ไหมนี่อันเนี้ยหลอดไหน
ไม่รู้ฮะ
หรือไม่ใช่เลย
ไม่ใช่เลยมันจะเป็นเหมือนหลอดยาสีฟันอะแต่ว่ามันจะน้ำเงินทั้งแท่งเลยอะ
ถ้างั้นก็จาระบีแล้วแหละ
ไหนเอาของมาหน่อยสิความรู้พอละ
ครับของอย่างเดียวใช่ไหมหรือจะเอาไขควงด้วย
เอาครับของก่อน
อ่ะนี่อ่ะ ปึ๊บปึ๊บ
เชียบเชียบ
อะตืบอะจืบ อะจืบ
เราได้แล้วหนึ่งอย่าง
เออนี่ไง เอามาเก็บไว้ที่กู
เรียงเลยเก็บที่มือหนึ่งอันมานี่มานี่มานี่นี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่เดี๋ยวมานี่
ไหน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 โอ้ทางนี้มันมีทางขึ้นด้วยว่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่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 พี่
อ๋อนี่มันที่ทำงาน
ใช่กูลืมว่ะตรงนี้เปล่าเนี่ยห้องเนี้ย
ไหน
ข้างล่าง
ไหนอ่ะ
อ๋อข้างล่าง
เนี่ยห้องเนี้ย
แล้วทำไงอะพี่
ไหนวะ
อามอยากลองเข้าไปดูอ่ะ
อ๋อมันเป็นคีย์การ์ดน้ำเงินเนี่ยแสดงว่าเราก็ต้องใช้คีย์การ์ดแล้ว
ใช่
เฮ้ยนี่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 เจอของดีนี่
อะไรอ่ะ
ช็อกโกแลตมิสเตอร์บีท
เฮ้ย
เคยดูเปล่าช็อกโกแลตโรงงานนรกของมิสเตอร์บีท
ที่เขาแย่งชิงกันเทพเพื่อจะได้มา
แสดงว่าตอนเนี้ยพอเราคิดว่าต้องใช้คีย์การ์ด
ก็ต้องมีตำรวจสังเวยชีวิต
ถูกต้องถ้างั้นอาร์มดูจากทรงอาร์มน่าจะต้องเปลี่ยนตำแหน่งแล้วตอนนี้ไปออกกำลังกายทำให้ตัวเองกล้ามแข็งกว่าหินที่สุดณตอนนี้ลุยเลยปฏิบัติ
ลุย
ในวันคริสต์มาสเนี่ย กูเคยได้ยิน เรื่องเล่าแปลกๆนะอย่างเช่นในวันคริสต์มาสวันที่25ใช่ไหมมันก็เป็นวันลงคลิปของเราพอดีลองเอาถุงเท้าไปวางไว้ปลายเตียงดูไหมเผื่อจะมีของอะไรอย่างเงี้ย
หัว หัวเตียง
เอาถุงเท้าไปวางปลายเตียงไม่ใช่เหรอ
หัว
โหเตียงไม่เคยเห็นอ่ะแม่กูบอกว่าเอาถุงเท้าวางไว้ปลายเตียงแล้วกูก็วางไว้ตรงปลายตีนกูอะแล้วกูก็ห่มผ้าแล้วซานตาคลอสก็ไม่เอาของขวัญมาให้แสดงว่าผ้าห่มแบบมันทับถุงเท้าซานตาคลอสไม่เห็นแน่เลยว่ะกูว่านะนี่ซานตาคลอสก็แบบมีจริงนะมึงเชื่องั้นไหม
ไม่ไปตีตำรวจปะกูให้กูเชียร์มากกว่า
กู ของกูนี่โดนหลอกประจำเลยนะแบบเอาถุงทอเอาถุงโทอะไรวะ
อ้าวเฮีย ทอถูกทอ เฮียถูกทอ
<laughs> เอาถุงเท้าวางไว้ปลายเตียงอ่ะซานตาคลอสจะเอาของขวัญมาให้
ซานตาคลอสเป็นคนภาคไหนเนี่ย
คงจริง
ซานตาคลอสไม่ใช่คนแบบภาคนู่นเหรอทวีปเหนือเหรอวะทวีป <laughs> ทวีปหนาว
เดี๋ยวพิมพ์เอา
ซานตาคลอสเป็นคนเหนือ
ซานตาคลอสเป็นคนเหนือ
ไหนซานตาคลอสเขาจะพูดยังไงวะถ้าเป็นคนเหนือ
แบบ นี่ซานตาคลอสอาจจะแบบของขวัญเจ้าอย่างเงี้ย
ถ้าซานตาคลอสเป็นภาคคนใต้อะ
ของขวัญพันธุ์พื้นนี่
เขียนรู้จริงๆคนซานตาคลอสเป็นภาคกลางอะ
ของขวัญจ้า
ภาคอีสานนะ
ของขวัญแมนบอ
เขียนรู้จริง
เป็นคนทุกที่
ไม่ดิแต่ว่าอาร์ซีมันต้องใช้คีย์การ์ด2อันใช่ไหม
ปั๊มเลย ใช่แล้วก็ต้องทำสอง
มีสีแดงกับสีฟ้า
สีแดงกับสีเขียว
แล้วมีของครับคีย์การ์ดปลอมยัง
เตรียมของมาครบหมดแล้วครับ
อย่างละ2อันเลยใช่ไหม
เฮ้ย
แน่นอน
เฮ้ยเก่งจังเลย
ระดับจอมโจรหัวผักกาด
ทำไมมีจ่าเขามามองกูอาบน้ำแล้วโรคจิตปะเนี่ย
เฮียจ่ามีใจ
เออเข้ามาอาบน้ำด้วยกันปะวะ
เขาจ้องจะเล่นคุณอยู่
เออเนี่ยด้วยอาร์มเนี่ย พี่มีบริการส่วนตัวนะ นี่บริการส่วนตัว
อุ้ย
นี่ เห็นกล้ามกูไหม
กูมีบริการส่วนตัว
ไหนอะ
นะมึงลองไปดูลองไปดู อ้าวเรียบร้อยเลยเป็นบริการเหมือนกัน
มันบอกให้ใส่เสื้อเลยคุณจะมาบอกงี้ใส่เสื้อผมไม่ได้นะครับไม่ได้นะครับ
อามเล่นอามเข้าไปอามเข้าไป
ไม่ได้นะครับ
อะไรอ่ะ
เออ
มีการไหม
เฮ้ยคีย์การ์ดแดง
สดโยนไว้โยนมาโยนมาโยนมาหลบอามหลบอามรัศมีโยนทิ้งโยนทิ้งหลบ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  ไอ้เหี้ยหน้าหาพ่อครับ
เอาแล้วเอาไปไหนอะ
ของอยู่ในห้อง
แต่ไม่น่าเชื่อนะเราแบบโอ้โหอะไรอีกวะเนี่ยเราแบบดวงดีมากเลยนะที่แบบว่าต่อยครั้งเดียวคือเจอเลยอะใช่ป่ะแล้วเราเหลือกุญแจอะไรอีกอะ
เขียวขาดเขียวอันเดียวรู้สึกว่าถ้าเรามีคีย์การ์ดพวกไขควงที่พูดไปก่อนอันนี้ไม่จำเป็นแล้ววะ ลองไปกับกูป่ะเรารอล็อกดาวน์เสร็จอะกูอยากรู้เหมือนกัน
ได้ ได้ดิ
เฮ้ยหยุดมานี่
ไหน
เลยแล้วต้องเอาไขควงไขตรงนี้ปะ
ใช่
อ๋อ กดให้หน่อยกดอาเปิดประตูอาเปิดประตูอาเปิดประตู
เอ้ย
อามไข่คงอยู่ในตัวพี่ช่วยพี่ด้วย
เออปล่อยมันนอนไปงั้นแหละอาม
ปั๊มหัวใจพี่หน่อยพี่ภาวะหัวใจล้มเหลว
มันจะไปโผล่ไหนอ่ะ
ข้างข้างข้างหน้าเราเนี่ยอามอ้าวต้องใช้กรรไกรอีกเหรอ
ใช้ตะไบนี่
ไปหากรรไกรกันใช้ตะไบหรือกรรไกรอาม
กรรไกรหรือเปล่าตัดลวดอะ
ไม่รู้
มาเราขึ้นข้างบนกัน
ลงหลุม
อยากไปด้วยอะ
มามาเข้ามาเข้ามาเข้ามาตัดได้ไหมอาม
เฮ้ยตัดได้ตัดได้
นี่ไขควงไขควง
อยากไปด้วยอยากไปด้วย
เออมึงนอนจงนั้นไปแหละ
อยากไปด้วย
อ้าวเห็นใครวิ่งผ่านไปไหม
เออ
ภาพลวงตา
ขนาดอยู่ในท่อน่ะ
นี่ไง AI โมดูลได้แล้วปะ
ไหนไหน
หนูจะดีที่ห้องอามาเลยหาคีย์การ์ดเขียวว่าอยากได้คีย์การ์ดเขียว
คีย์การ์ดเขียวใช่ไหมสักตัวเนี่ยมึงเชื่อกูไหมสักตัว <laughs>
อุ้ยใช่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 ขา
ได้แหละ
นี่
เขียว
เอาออกมาเอามาโยนมาโยนมาเอามาเอามาเอามาทิ้งไว้ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็เดินออกไป
จริงๆด้วย เดินเข้าห้องพี่เดินเข้าห้องพี่เอา
เฮ้อ
เรียบร้อยยึดแผนการสำเร็จละ
เนี่ยมันเพราะกูนะ
มานี่มานี่มานี่มึงอะมานี่พอมึงอะมานี่เลย
ไหนอะ
ข้างล่างห้องขนของอะ
ขนของอะไรขนกูไปด้วย
ทำไมวะหมอหมอเอาไอ้เฮียนี่ไปด้วยหมอ
เฮ้ยกูลุกแล้วกูลุกแล้วกูลุกแล้วอาซีมาไหน ไหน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 
มันจะเป็นแฟลชไดรฟ์อะเพื่อนเขาไปเอามาดิหยิบมาเลยไม่ต้องกดปุ่มหรอก
อุ้ย แฟลชไดรฟ์
ออกวันไหนดีวะรู้สึกว่าของจะครบแล้ว
มันมีอะไรบ้างอ่ะ
นี่เราไปดูในห้องเลยไปดูกันในห้องเลยไปเอาถ่านสองก้อน double เองมาดิ
นี่นี่นี่มีครบมีครบ
นี่มาแปะไว้ตรงนี้เลยอ่ะนี่วางไว้
นี่
มันผิดกฎหมายนะรีบดูนะรีบดู
อันนี้ด้วยอันนี้เฮ้ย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 จ่า
นี่ เปิดไม่ได้อ่ะเปิดดิ
เปิดดิเปิดเปิดเร็วๆน้ำเปิด
เปิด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 ตำรวจมา
เปิด ตำรวจไม่เห็นตำรวจไม่เห็นอ่านมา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 กูรอดกูรอดกูรอด
อามาอามา มาออกกันดีกว่าปะ
ออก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 กูแข็งแรงกูแข็งแรง
เปิดประตูเลยเปิดประตูเลย
นี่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 เขาเร็ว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  เขาเร็วประตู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 เร็วประตูเร็วปิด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 
มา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  มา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 เร็วอ่ะ
มึงเออเออเออ
ฮะ
ขอร้องพี่ชายเดี๋ยวนี้เลยขอร้องพี่ชายคนนี้ดิพี่เปิดประตูให้หน่อย
พี่เปิดประตูให้หน่อย
ได้โปรดพี่ท็อปสุดหล่อเอ้ยเหี้ยมึงเข้ามากูตีนะ กูตี ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเห็นไหมอาร์มเก่งคอมมาดู
เฮ้ยขึ้นรถไปเดี๋ยวกูเป็นคนขับ
snowmobile เฮ้ยซานต้า
เฮ้ย เฮ้ยหรือว่าซานต้าตัวจริงๆเป็นหุ่นยนต์วะ
แบบใส่ชุดหนังเนื้อหนังมนุษย์อะนะ
เออ
ไอ้เหี้ย
แล้วกวางบินได้ของจริงปะวะ
แล้วกวางอ่ะ เออ
กูว่ากวางบินได้ของจริงนะ หรือว่าโลกจริงของเรามันเป็นของปลอม
มันจะเป็นไปได้ ฮะ ยังไม่จบอีกเหรอ
เอา
เรามาขี้ทิ้งไว้
แล้วก็ เอาแล้วใครขับ
บินหายไปเลย เรา autopilot หรือเปล่า
เออคิดความคิดนี่มีสมเหตุสมผลนะ
เอ้าแกพามาเหี้ยอะไร
เล่นน้ำทะเลก่อนไง
อ๋อแยกย้ายกันไปเติบโต
<laughs>